กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ took zaa นะคะ ขอนำทุกท่านมาได้เรียนรู้กับบทถวายสังฆทานนะคะ ซึ่งบทสังฆทานนี้นะคะเป็นคำถวายสังฆทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ เวลาที่ดิฉันได้นำเสนอว่าในหลวงสมเด็จพระราชินีและท่านเจ้าคุณพระนั้นนะคะ ได้ไปถวายสิ่งของ ภัตตาหารต่างๆ สังฆทานพระราชทานนะคะ ก็จะใช้บทคำถวายนี้ ซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยในคำบาลี เพราะท่านมีความรู้ความสามารถในการศึกษาเล่าเรียนบาลีจนสามารถอ่านเขียนภาษาบาลีได้อย่างเชี่ยวชาญนะคะ ขออนุญาตนะคะ อ่านคำถวายสังฆทานให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อิมินา ทานัสสะ อานิสังเสนะ ทีคายุโกโหตุ อโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปะระเมนทมหาราชา ปรมราชินิยาจะ สินีนาตายะ วิลาสกัลยานิยาจะสหะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าพร้อมคณะ เชิญภัตตาหารคาวหวาน พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารเหล่านี้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายทานนี้ ขอพระคุณเจ้าได้โปรดรับ เมื่อรับแล้วได้โปรดอนุโมทนา ในพระราชกุศลที่พระองค์ท่านทรงบำเพ็ญในครั้งนี้ด้วยเทอญ เห็นบทถวายสังฆทานแล้ว ดิฉันก็รู้สึก อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏได้เป็นผู้ที่มีความ รอบรู้ใน พระบาลี ได้เป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยในด้านสิ่งของต่างๆที่จะพระราชทาน และนอกจากนี้ยังเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้ขออนุโมทนาในพระราชกุศล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้กระทำมาดีแล้วนี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุอนุโมทนามิ